พัทยาคาเฟ่เพิ่งเปิด เฮ้ย คือเจ๋งมาก สุดยอด เฉพาะคาเฟ่ไม่ใช้ไฟฟ้าเลย เราให้โคตรเต็มร้อย ที่นี่คือชะอำที่พักรถบ้านเรียงราย แล้วเขาก็มีคาเฟ่เขาทำได้เยี่ยมยอดนะ มันเหมือนปูซานชอบมากเลย เฮ้ย มันไม่เล็กชอบมาก ถึงแล้วนะคะโอ้ตื่นเต้นเลยต้องขอบคุณค่ะขอบคุณเฮิร์ตด้วยวันนี้มาพัทยา by Hertz ค่ะนี่เป็นรถตู้ที่เช่าแล้วก็มีคนขับส่วนใครที่อยากจะเช่ารถเล็กรถใหญ่คือเยอะแยะมากเลยแล้วโปรโมชั่นก็เยอะด้วยคือมันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะใครอยากจะรู้ข้อมูลต่างๆให้เข้าไปในแฟนเพจเป็น Hertz Thailand ค่ะรถมีเพียบใหม่ทุกอย่างเยี่ยมยอด
ทุกอย่างดี มีโปรโมชั่นครับผม
โปรโมชั่นเยอะจริงๆ จะเช่าที่ไหนไปคืนอีกที่หนึ่งได้ ทั่วประเทศมีทุกสาขาพัทยาเราก็มีนะจ๊ะเราอยู่กันที่พัทยาที่นี่คือ S'more Beach Bakery and Cafe คือด้วยความที่ว่าเขาเพิ่งเปิดมาเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมที่เรามาพัก ไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่พักที่นี่จะได้เข้าไปนะคะ walk in เข้ามาได้เลย เฮ้ย คือเจ๋งมาก สุดยอด เหมือนเป็นแบบภาพวาดเลยอะวิวคือดีมากเลยอะสวยมาก อันนี้ก็จะเห็นเป็นวิว เต็มเต็มตาพาโนรามานี่ไปถึงอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ นี่นี่นี่ให้ดูวิวให้ดูวิวให้ดูวิว สุดยอดนะจริงๆ คือแบบพอนั่งที่เนี่ยมองออกไปก็เหมือนแบบได้เห็นเรื่องราวของธรรมชาติจริงๆ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีคอนเซปต์เหมือนเป็น feel แบบ slow bar ใช้ชีวิตแบบช้าๆกันที่นี่นั่งดูสายลมแสงแดดพระอาทิตย์ทะเลอะไรก็ว่ากันไป เครื่องดื่มต่างๆเนี่ยที่เนี่ยเขาเป็นแบบ manual หมดเลยคือเราไม่ใช้ไฟฟ้าเลย เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะได้มาชิมกันว่าเมนูมีอะไรบ้างบาริสต้าของเรา นี่ สวัสดีอย่างสวยงามตกพาดูที่นั่งนะ จุดต่างๆเชื่อว่าถ้าใครที่มาที่นี่ก็คงต้องแบบ ไม่พลาดวิธีการสิ่งนี้ยาวๆนี้นั่งแล้วก็มองทะเลเจอกันอีกทีนึงหน้าตาเครื่องดื่มรสชาติเป็นไง คือถ้าใครมาที่เนี่ยมันจะได้ความว้าวแบบเราแน่นอนที่เห็นไว้คือแบบเพราะว่าเราจะเห็นตัวโครงสร้างคาเฟ่ใช่ป่ะแล้วพอประตูมันเปิดวืบปุ๊บมันเห็นตรงเนี้ยทุกคนมันต้องคือแบบ มันพาเราไปในห้วงเวลาของอะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ยมันคุ้มค่าที่จะต้องมาที่นี่มากอะที่นี่เนี่ยในความสุดยอดที่NOTTOคือแบบ ยอมจริงๆเฉพาะคาเฟ่ไม่ใช้ไฟฟ้าเลยเครื่องใดๆทั้งหมดนี้เป็น manual หมดไม่มีการแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บใช้ใจทำล้วนๆตัวเมล็ดกาแฟเนี่ยก็คือเป็นแบบสายพันธุ์เชื้อชาติไทยเลยจ้า จริงๆแล้วเมล็ดกาแฟไทยเราเนี่ยก็คือโด่งดังไปทั่วโลกในแบรนด์ระดับโลกเขาก็ใช้กัน ทีนี้เนี่ยอันนี้คือกาแฟ drip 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 นี้ราคาเท่าไหร่คะ drip ถ้าสั่งเซ็ต drip นี้ไม่กล้าเดาว่ะดูแบบนี้ทำมืออีกเอาจริงๆถ้าสำหรับเรามันประเมินค่าไม่ได้เลยไม่กล้าบอกราคา
ราคาเริ่มต้นที่ 90 บาทครับ
อ๋อจริงเหรอคะนี่ก็เราก็จะมีตัวมัทฉะจัมบะเนี่ยมันเป็นชื่อของขนมหวานเด้อมีร้านที่เป็นร้านแบบขายแบบนมเย็นอย่างนี้ที่ใช้ว่าจัมบะแต่ถามว่าเราเคยกินไหมไม่เคย อันนี้คือจัมบะวิธีการคือเห็นไหมมันจะมีแดงๆข้างล่างก็คือแบบน้ำแดงบวกกับกาแฟคือถ้าใครแบบเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนอยากหวานบ้างขมบ้างจืดบ้างอะไรบ้างก็แนะนำว่าอย่าไปคนดูดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนไป ถ้าเป็นเราเราจะไม่คนแต่เราอยากกินแบบคนดูว่ามันเป็นไงอ่ะอันนี้คือคนแล้วนี่คือคนแล้ว เราชอบแบบไม่คนมากกว่าเราให้โคตรเต็มร้อยแล้วคือเป็นเมนูที่เราต้องสั่งข้างล่างมันหวานไงอยากจะขมก็กินขมพอกินขมอยากจะหวานดูดข้างล่างมัทฉะเนี่ยนะเป็นเมนูยอดฮิตที่ต้องมีความดีงามของมัทฉะที่ดีนะมันจะมีกลิ่นกระจายตัวขึ้นมาถึงข้างบน เฮ้ยเข้มข้นดีดีดีอันนี้ดีเลยข้างล่างนี่ยังไม่ทันขึ้นมาข้างบนเลยจัดเต็มแล้วอ่ะอันนี้คือคุกกี้ soft cookie เป็นมัชเมลโล่ช็อกโกแลตเหรอคะแล้วอันนี้เป็น double choc แล้วทำไมถึงมีเกลือข้างบนนะคะไปถามอย่างนี้ใครจะตอบได้กินกินไปเถอะเราก็กินอันที่มีเกลือก่อนเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฉียบ ข้างในคืออะไรอ่ะ มัชเมลโล่เหมือนกันข้างในก็จะมีความ layer ของความแบบช็อกโกแลตยังไม่ได้ชิมอันนี้เลยชิมก่อนช็อกโกแลตเขาดีดี ตอนแรกก็คิดว่าสงสัยต้องเทใจให้อันนี้แน่ๆเลยอะ ให้ทั้งคู่ วิวไม่ต้องพูดถึงวิวมันสวยไงไม่จำเป็นต้องมีอะไรเลยก็พอแล้วสำหรับที่นี่ S'more Beach Cafe and Bakery ข้างล่างคือ S'more Beach Bar เป็นญาติพี่น้องกันสำหรับที่นี่เนี่ยมันเป็น1วันเรามาแล้วเราก็อยู่ที่นี่ตั้งแต่เช้าจรดค่ำนอนแล้วก็ตื่นเช้ามาเลยเดี๋ยวจะโชว์ห้องให้ดูด้วยนะนี่ดูห้องเราอย่างนี้เลยจริงปราสาทสัจธรรมก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทั่วโลกโด่งดังโด่งดังสุดยอดเดี๋ยวเรื่องห้องว่ากันโปรเฟียวเที่ยวตามรอยที่นี่มีจัดให้ตามนี้ก่อนจะมาใช้โปรเฟียวกด add ไลน์ไปก่อน LINE Official ของเรา Make Awake ค่ะ
พี่น็อตเก่งภาษาอังกฤษใช่ไหม
พอได้
งั้นทดสอบหน่อย อย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
รถกระบะ
วีโก้
เฮ้ย มีด
อีโต้
เฮ้ย ชุดชั้นใน
มาโก้ ใช่ป่าวะพี่ถือกล้องให้ไหมจะได้รู้ว่าเล่นกันยังไงที่นี่คือชะอำที่นี่มีชื่อว่าวีโก้
ที่นี่เป็น ง่ายๆแล้วเล่นใหญ่เลยอ่ะ
ที่นี่คือ Away by a day เขาก็มีเป็นแบบที่พักที่เป็นรถบ้านเรียงรายข้างๆเนี่ยเขามีทะเลให้เราได้ชิลๆกันแล้วเขาก็มีคาเฟ่เนี่ยชื่อ Tumlay เขามีคาเฟ่ในจุดที่หลายคนอยากมาเยี่ยมชมที่มันจุดนี้ที่มันพาทุกคนมาที่อยากจะได้ช็อตตรงนี้กัน Hello Summer ใช่ Feel ฮาวายบ้างอะไรบ้างนี่มันคือมุมนี้เห็นนะที่เขาถ่ายรูปกันอยู่เขาจะมีโซนนี้ที่เป็นคาเฟ่เครื่องดื่มใดๆตรงนี้แต่ว่าหลายคนก็จะไม่รู้ว่าเขาจะมีในโซนของที่เป็นรถบ้านซึ่งพักค้างคืนใดๆได้เดี๋ยวเราจะมาว่ากันไป มาที่นี่สั่งอะไรดีคะ นี่ไงเขามีภาษานี่ด้วยนี่ไงเป็นคาเฟ่ไอ้ลำยอนเป็นสไตล์เกาเมนูใหม่เฮ้ยใครอยากได้สายอย่างนี้มาเพราะเขาเซ็ตหน้าตาอย่างนี้เลยแล้วเขาก็จะมีต๊อกบกกี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะสั่งแล้วก็ไปอวดกันให้ดูดีกว่าที่นี่เครื่องดื่มนี่ถ้ามาที่นี่เขานิยมสั่งอะไรกันบ้างฮะ
เป็น White Cloud ค่ะ
White Cloud เมฆสีขาว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ Summer Pink จัดมา เขาทำได้เยี่ยมยอดนะมันเหมือนปูซานนะทะเลแล้วก็มองออกไปเมนูต่างๆเขาก็แบบชวนรำลึกถึงเก้า ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น ปลายทางของทะเลมันก็อาจจะไม่ได้เห็นว่าเราไปอยู่ในสิ่งเหล่านี้แต่ถ้าเราไปทางนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีธงเทิงไหมถ้าอยู่ตรงข้างหน้า
อะไรบางอย่าง
อันนี้ชอบมากเลย อันนี้เป็น Simple Pink เราจะเข้าใจว่านึกว่ามันมีน้ำแดง Help to Boy ใช่ไหม มันไม่ใช่นะ มันเป็นเปรี้ยวแบบผลไม้อะกับกาแฟ ซึ่งมันเหมาะกับ summer อันนี้ก็เป็นส้มยูซูอะเนาะ ในความสดชื่นก็แน่นอนอยู่แล้ว หลายคนมาที่นี่เขาก็ยังอยู่กันที่เครื่องดื่มนะ แต่ว่ามันมีเมนูสไตล์เกา
ขออนุญาตเสิร์ฟอาหารเลยนะฮะ
มันจะได้สมเหตุสมผลว่าเราอยู่ปูซาน 2 เมนูเป็นเมนูใหม่ถ่ายรูปให้เกากันสุดๆไปเลย มีไข่บางอย่างที่เป็น feeling แบบคล้ายๆแบบปลาอ๋อต๊อกบกกี้ เฮ้ยเราอยากกินมากเลยอ่ะ รามยอนความคิดถึงมันพุ่งพล่านเลยอ่ะ อร่อย ต๊อกบกกี้ต๊อกบกกี้งี้ไข่ให้มาเป็นลูกเลยอะต๊อกบกกี้เนี่ยไปทุกครั้งเราก็กินร้านแบบริมทางอะสตรีทฟู้ดเยี่ยมยอดแค่คิดถึงได้ อร่อยดี ควรต้องสั่งเดี๋ยวเราจะมีไปเรื่องของที่พักที่เป็นรถบ้านแล้วบาร์บีคิวตอนเย็นอีก
สบายเลยสินะ
จริงมากเลยอะถ้าใครพักที่รถบ้านที่นี่เนี่ยนะคะก็เขาก็จะ
ทำอะไรอยู่
set up อย่างเงี้ยเอาไว้ให้เห็นนี่ไงนอนได้2คนนะคะนอนได้2คนคือห้องนึงเนี่ยนอนได้4ก็คือในนี้2สิ่งนี้โซนเนี่ยนอนชอบมากนี่ผ้าห่มนิ่มๆมันพอดีตัวมันดีอ่ะแล้วมันก็น่ารักด้วยอ่ะเฮ้ยมันรู้สึกไหมว่ามันไม่เล็กนอน2คนสบายๆ โอ้ยสามารถเปิดหลังคาแล้วให้สัมผัสแสงแดดตอนกลางคืนนะเราก็จะได้นอนมองดวงดาว ก็จะมีไมโครเวฟแล้วก็ตู้เย็นห้องน้ำเฮ้ยใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ บ้าบออุ้ยนอนได้ คือนอนได้แล้วอุ้ยรถบ้านห้องน้ำใหญ่อย่างนี้เลยเหรอใดๆในนี้ก็เก็บของที่แบบ เก็บได้จริงๆอ่ะเสื้อผ้าแขวนสิ่งใดแต่ก็คือว่ายิ่งใหญ่ โอ้ อ๋อนี่พาหมามาได้ด้วยเหรอหมาเล็กได้ 2,500 ก็คือในวันธรรมดา Extra Bed ก็ 500 น้องหมาเนี่ยเขาไม่เสียตังค์ไม่เกิน10 โลไม่เสียเงินอยู่แล้ว แล้วก็เด็กที่ส่วนสูงไม่เกิน90ก็ไม่เสียเงินเพิ่มอยู่แล้ว ในโซนของน้องหมาเนี่ยเขาแยกโซน ถามว่าแล้วถ้ามาเสาร์อาทิตย์ล่ะเป็นไงเสาร์อาทิตย์ก็เพิ่ม500เท่านั้นเอง 2,500 เป็น 3,000 บางคนก็นอนรถบ้านแล้วก็บอกว่ารู้สึกว่ามันจะแบบอาจจะแบบมีกลิ่นห้องน้ำกลิ่นอะไรใดๆก็ว่ากันไปแต่ว่าที่เนี่ยไม่มีเลยหอมเขาจัดการระบบต่างสิ่งต่างๆได้อย่างเยี่ยมยอดเลยทีเดียว ถามว่ามาที่นี่แล้วเขากินอะไรกันนะยามเย็นเขาก็มีเซตของที่นี่เป็นซีฟู้ดนะ ชุดนี้เท่าไหร่คิดว่าชุดนี้เท่าไหร่คิดว่าสำหรับ2คน500กว่าบาทอันนี้เป็นเซตสตาร์ทนะถ้ามาเยอะกว่านั้นก็สามารถที่จะคูณ2เยี่ยมยอดนะเราอยากรู้ว่าน้ำจิ้มเขาโอเคหรือเปล่าบาร์บีคิว1เยี่ยมเลยอะ ซีฟู้ดเนี่ยมันเป็นทีเด็ดที่เราจะต้องรู้ว่าเป็นยังไงมันคลักเลยนะ เยี่ยมยอดมาก เราลองบาร์บีคิวดูบ้างดีกว่า ไม่อร่อยอ่ะชอบที่สุดเหรอ บาร์บีคิวอร่อย ซีฟู้ดให้เท่ากันหมดเลย นี่ดูสิ หมึกที่เขาให้ก็ไม่ใช่หมึกตัวกระต้อยนะ มันบวกกับบรรยากาศด้วยแหละ แล้วพระอาทิตย์กำลังจะตกดินน่ะ แล้วดูดิแบบท้องฟ้าก็จะเริ่มแบบส้มๆเปลี่ยนสีอ่ะพอตื่นเช้ามาพระอาทิตย์ก็ขึ้นตรงนี้เลยอ่ะ ดีจังเลยเนาะ จริงๆแล้วในส่วนของตรง Away อ่ะก็ไม่ได้มีแค่คาเฟ่ที่เราได้รู้จักกัน เรามีเมนู ใหม่ที่ feeling สายเกาหลี ถ้าใครอยากจะซีฟู้ดบรรยากาศแบบนี้มาทั้งเซตให้เห็นกันอย่างนี้แหละนะ มาเฉยๆ มากินเฉยๆ ไม่ต้องพักก็ได้ อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Make Awake นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด See First ด้วยมีอะไรจะได้ไปแจ้งเตือนถึงหน้าบ้านเลย กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะสำหรับ channel ของ NOTTO นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆ มีอะไรจะได้ไปแจ้งเตือนกันถึงหน้าบ้านนะจ๊ะ